สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานงานเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดอัมพวันเจติยาราม อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาประธานพระอุโบสถ และทรงวางพานพุ่มดอกไม้ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงเป็นประธานงานเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ในการนี้ทรงวางศิลาฤกษ์พระที่นั่งสนามจันทร์จำลอง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้จำลองพระที่นั่งที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเป็นที่ประทับพักผ่อน มาประดิษฐานไว้ในอุทยานรสอง มีลักษณะเป็นพระที่นั่งไม้องค์เล็ก ขนาดกว้าง สามเมตรสามสิบเซนติเมตร ยาว สี่เมตรห้าสิบเซนติเมตร ออกแบบโดยพลอากาศเอกอาวุธเงินชูกลิ่น และมอบหมายให้คณะสถาปัตยกรรมกรมศิลปากร เป็นผู้ก่อสร้าง ซึ่งจะใช้เวลาก่อสร้าง แปด เดือน สำหรับงานดังกล่าว มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ร่วมกับจังหวัดสมุทรสงคราม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรมศิลปากร ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ที่ได้พระราชทานศิลปวัฒนธรรมไว้เป็นมรดกแก่ชาติ ทั้งยังทรงได้รับการยกย่องจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญด้านวัฒนธรรมของโลก โดยมีการจัดนิทรรศการโครงการสืบทอดศิลปวัฒนธรรมด้านทัศนศิลป์ตามพระราชดำริ การสาธิตการทำอาหารและขนมของราชสกุล รวมทั้งกิจกรรมต่างๆ อาทิ การสาธิตการเขียนลายเบญจรงค์ การทำขนมไทย งานเครื่องดอกไม้ นิทรรศการสืบทอดศิลปะด้านทัศนศิลป์ของนักศึกษาวิทยาลัยช่างศิลป์ นิทรรศการพันไม้หอมและไม้มงคลจากสมาคมพืชสวนแห่งประเทศไทย รวมถึงโครงการรักการอ่าน การเล่าเรื่องสงครามเก้าทัพ การประกวดเรือวิถีชุมชน และการแสดงนาฏศิลป์พื้นบ้านจากกลุ่มศิลปินแห่งชาติ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงละครกลางแจ้ง ทอดพระเนตรการรำอาศิรวาทจากศิลปินกรมศิลปากรการรำโคมถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา โดยยุวศิลปินของมูลนิธิ การแสดงละครในเรื่องอีเหนา ตอนอีเหนาลานานจินตรา และการแสดงโขนชุด ขับพิเภก จองถนน ข้ามสมุทร จากศิลปินของกรมศิลปากร
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเสด็จไปยังโรงเรียนสังวานวิทย์เจ็ดตำบลบ้านลำนาวอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชส่งเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวที่โปรดให้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการตรวจรักษาโรคแก่ราษฎรที่ยากไร้ หลังจากนั้นทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จโดยพระราชทานสิ่งของแก่ผู้สูงอายุและพระราชทานของเล่นแก่เด็ก ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้มีราษฎรอาศัย สามร้อยห้าสิบ หลังคาเรือนจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า คนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวนยางพาราสวนผลไม้และประมง ในการออกหน่วยวันนี้มีแพทย์และอาสาสมัครพอสวจังหวัดนครศรีธรรมราชไปบริการตรวจรักษาโรคแก่ประชาชนร่วมกับหน่วยพระราชทานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ รวมทั้งให้บริการตรวจรักษาด้านทันตกรรม มีประชาชนที่เจ็บป่วยขอรับบริการทั้งสิ้น สองร้อยสิบเก้า ราย เป็นผู้ป่วยรักษาโรคทั่วไป หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ราย ทันตกรรม แปดสิบ ราย โรคที่พบมาก ได้แก่โรคกล้ามเนื้อและกระดูก ระบบทางเดินหายใจ ระบบทางเดินอาหาร และโรคผิวหนัง ในการนี้ส่งเยี่ยมผู้ป่วยนำเฝ้า สิบเอ็ด ราย ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด เนื้องอกในสมอง โรคหนังแข็งระยะลุกลาม ซึ่งส่งซักถามถึงอาการเจ็บป่วย และมีพระวินิจฉัยร่วมกับคณะแพทย์ ให้ส่งไปรักษาตามโรงพยาบาลต่างๆที่เหมาะสม ได้แก่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ โรงพยาบาลศิริราช และโรงพยาบาลรามาธิบดีพร้อมทั้งพระราชทานเงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง สร้างความซาบซึ้งและเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ป่วยและครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกพอสว จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ สิบสาม มีสมาชิก หนึ่งพันแปดร้อยเก้า คนเฝ้า พร้อมกับได้มีพระดำรัสเพื่อเป็นแนวทางต่อการปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาผู้ป่วย
วันนี้ข้าพเจ้าได้ดูคนไข้ที่มารอรับเสด็จแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนไข้เด็กหลายคนแล้วก็น่าสงสารมากที่ว่าเป็นโรคหัวใจพิการตั้งแต่กำเนิด จริงๆแล้วเนี่ยเป็นหมอข้าพเจ้ารวมไปถึงแพทย์ทันตแพทย์สัตวแพทย์ด้วย หลักใหญ่ที่จำเป็นต้องมีความเมตตา คือต้องเห็นอกเห็นใจสงสารผู้ป่วยที่มารับการรักษาแล้วจริงๆแล้วข้าพเจ้าต้องบอกว่าอันนี้นี่น่าจะมาส่วนมาจากส่วนลึกของจิตใจ เพราะว่าถ้ามันไม่ได้มาจากส่วนลึกของจิตใจ ถ้าสมมติว่ามาตกแต่งอาการของตัวเองให้ดูดี คือว่าอันนั้นจะเหนื่อยมากข้าพเจ้าบอกได้เลย เพราะว่าถ้าคนเราทำงานด้วยใจ จะไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกค่ะเพราะรู้สึกว่าเมื่อเห็นคนที่เราให้บริการไปคือรักษาไปเขาดีขึ้นเขาสบายขึ้น ก็เป็นนั่นนะคือรางวัล อันยิ่งใหญ่ของพวกเราแล้ว
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงวางพวงมาลาอนุสาวรีย์สามบุรพาจารย์ในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครบ เจ็ดสิบ ปีเป็นการส่วนพระองค์ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาหกนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงวางพวงมาลาอนุสาวรีย์สามบุรพาจารย์ผู้ร่วมก่อตั้งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยครบ เจ็ดสิบ ปีประกอบด้วยหลวงสุวรรณวาจกกสิกิจหลวงอิงคศรีกสิการและพระช่วงเกษตรศิลปการร่วมกับพระสหายหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาสังคมศาสตร์และคณะผู้บริหารนิสิตเก่านิสิตปัจจุบันเพื่อรำลึกถึงคุณูปการของสามบุรพาจารย์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงศึกษาในระดับปริญญาเอกสาขาสังคมศาสตร์รุ่นที่หนึ่งคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาสังคมศาสตร์เป็นหลักสูตรในลักษณะแบบสหวิทยาการจากการเรียนรู้และฝึกฝนทักษะเกี่ยวกับการสอนวิจัยวิเคราะห์ปัญหาสังคม โอกาสนี้เสด็จไปยังอาคารจักรพันธ์เพ็ญสิริทอดพระเนตรนิทรรศการนวัตกรรมงานวิจัยนำเกษตรไทยไปสากลในงานวันเกษตรแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดขึ้นเพื่อนำเสนอผลงานวิจัยของคณาจารย์ตลอดจนนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อเผยแพร่ให้ประชาชนได้นำไปใช้ภายใต้หัวข้อนวัตกรรมเกษตรไทยก้าวไกลไร้พรมแดนอาทิพลังงานทดแทนกรีนเทคโนโลยีเทคโนโลยีปรับปรุงพันธุ์ตลาดนวัตกรรมผลงานที่ได้รับรางวัลและสัตว์เลี้ยงพิเศษเกิดมาไม่เคยเห็นรวมทั้งสัตว์ชนิดใหม่ของโลกที่ค้นพบโดยคนไทยการประกวดสุนัขรวมทั้งการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากโครงการส่วนพระองค์สินค้าทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์ของดี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดผู้สนใจเข้าชมงานได้จนถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้
คณะบุคคลไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชในวันนี้มีคณะบุคคลจากหน่วยงานต่างๆตลอดจนประชาชนไปถวายพระพรพร้อมนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอาทิคณะอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรชมรมคนรักสุขภาพอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีคณะครูนักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดนครศรีธรรมราชชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดขอนแก่นชมรมผู้ประกอบการตลาดสดเทศบาลตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูลคณะครูนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี คณะสมาคมวัฒนธรรมไทยพม่าจังหวัดกาญจนบุรีเจ้าหน้าที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะเทศบาลตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี คณะอุบาสกอุบาสิกาวัดศรีสุวรรณโคสิตาและวัดพรหมนิมิตรพร้อมด้วยนายกอบต.ด่านทับตะโกและนายกเทศมนตรีกับเจ้าหน้าที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีคณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางจากอำเภอเมืองเพชรบุรีคณะครูวิทิตปัญญาวุฒิพร้อมอุบาสกอุบาสิกาวัดศรีสุวรรณโคสิตารามอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตร ชมรมผู้สูงอายุโรงเรียนวัดนิมมานนรดีคณะอาจารย์นักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีชมรมหนึ่งร้อยตัวแทนทำดีเพื่อพ่อคณะศิษย์เก่าพาณิชยการพระนครปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
จบข่าวในพระราชสำนักค่ะ ค่ำนี้คุณนิธินาถราชนิยมและดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ